ฝากกดไลค์กดแชร์ เพราะกับคนคนซื่อด้วยนะครับ
กินลาบจ้ะวันนี้กินลาบ
นะเหมือนที่บอกนั่นแหละว่าไม่ได้ทำคดีมา
กินด้วยจ้ะ
ก็หลายปีแล้วล่ะอยากทำยูทูบเบอร์ทำสวนเนาะ ก็เลยว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรที่พวกเราจะได้ช่วยเหลือชาวบ้านกกอกบ้างหรือคนใกล้เคียงหรือ FC เราก็ได้เนาะก็จะได้แนะนำตัวทีมทนายสองท่านนี้ด้วยแล้วต่อจากนั้นก็คือ ช่องของเขาก็จะ เติบโตไปนะ ต่อไปก็คือทักไปที่ช่องได้ นั่นเองนะมันจะได้ไม่ต้องผ่านผมเรียกผ่านผมว่าบอกน้องชายน้องสาวหน่อย คือต่อไปก็ได้คุยกันแต่เดี๋ยวนี้นี่คือเพิ่งทำช่อง YouTube เพราะว่า ยังไงล่ะคือบางคนเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะทำช่องหรอกน้องเขาก็ไม่ได้คิดเพราะว่าเขามีคดีเยอะนะพูดง่ายๆคือมีเงินเยอะอยู่ไม่จนเหมือนผมนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำช่องมาแต่เดิมแต่วันนี้นี่เห็นความจำเป็นแล้วว่าถ้าไม่ทำช่องนี่ก็พูดกับFC ไม่ได้นะ
ครับ
โอ้ตอนนี้ช่องหลังบ้านเท่าไหร่วันนี้นี่ฉายสองช่องนะครับ
64ครับท่านทนาย
ถ่ายออกสองช่องก็คือช่องหลังบ้านทนายก็มาถ่ายด้วยเพราะว่าอยากแจมหน่อยยังไม่ผ่านนะพวกเราไปอยู่ที่ช่องหลังบ้าน นิดหน่อยนะเพราะว่านิดหน่อยสัก400-500 <laughs> ตอนนี้ช่องผมครบตามเกณฑ์แล้วก็คือ500นะครับแต่เวลายังเหลืออีก3 นาทีนะก็จะคุยนิดหน่อยแล้ว ก็คุยเนื้อหาไปด้วยนี่แหละเพราะว่าวันนี้เราเอาเน้นที่การแนะนำตัวทนายเป็นหลักเนาะเรายังไม่โต้ตอบในเรื่องที่เขาพูดฝากมา แต่ก็จะคุยกันเรื่อง อย่างอื่นมากกว่าส่วนอันนั้นเนี่ยก็มีคนที่ทัก มาส่วนตัวอยู่นะว่าจะจัดใครบ้างเหมือนเมื่อเช้านี้เนาะวันนี้เราเอามาให้ท่านดูว่าไม่ได้โม้เรามีทีมทนายจริงๆแล้วก็แค่ครอบครัวเรานะส่วนลูกศิษย์ลูกหาเขามีสำนักงานเขามีลูกศิษย์ลูกหาเพียง แต่ว่า เราก็ไม่อยากชวนไปเยอะนะชวนไปเฉพาะคนที่ ศรัทธาองค์ปู่นะเพราะว่าต่อไป วันที่9จะไปไหว้ปู่ไหมหลานบอกว่าจะไปฟ้อนเนี่ยไปเนาะก็คือ
ไปไปไป หนูเป็น FC ป้าแตนลุงพลไม่รู้ใครเคยเห็นชื่อขึ้นมาก็กดไปหมดเลยมันก็เลยมีหลายช่องมากแต่ไม่รู้มันเป็นของจริงหรือว่า
อ๋อนั่นก็เรียกว่า นั่นก็เรียกว่าเพจด้วย
ไม่รู้สิว่า family
ที่อยู่ในช่อง family อะไรทำนองนั้นนะมันเยอะนั่นเป็นใน
อะไรเงี้ยเออ
Facebook หรือเปล่าที่เยอะๆ
ไม่ มันเป็น YouTube นี่แหละแล้วของหลานก็ดูของน้องโอมหรืออะไรเงี้ย
YouTube เหรออ๋อ YouTube ก็มี คือ มันจะมี YouTube เนี่ยมันจะมีคนที่เขาเรียกว่าแฮชแท็กนะทนายต้องเรียนรู้คำว่าแฮชแท็กด้วย <laughs> ก็คือเวลาเราอยากจะเกาะช่องไหนสมมติว่าผมนะผมอยากจะเกาะช่องแอดนัทอย่างนี้เนาะก็จะ ทนายไทยพาไปดูแล้วก็ชื่อคือชื่อ คลิปเนาะไปนิดนึงต่อท้ายคลิปมันก็จะมีแฮชแท็กคำว่าขีดสองเส้นนั่นแหละแฮชแท็กลูกอีสานพาไปชมอย่างนี้นะแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฮชแท็กมนโอมอย่างนี้ก็คือเพื่อที่จะอาศัยชื่อพวกนี้เพราะว่าเวลาเขาค้นเนี่ยเขาค้นมนโอมมันจะวิ่งมาหาเราเป็นไปได้แต่นั่นคือความเข้าใจผิดนะที่ YouTube แนะนำช่อง
ไม่ใช่ที่ว่าเราพูดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทำ YouTube เลยหมายความว่าแปล
ไม่ผมอธิบายให้ฟังเฉยๆคำว่าแฮชแท็กไงตอนนี้กำลังอธิบายแฮชแท็กส่วนคุณทนายจะทำหรือไม่ทำนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ทีนี้ คือสิ่งที่เขียนแฮชแท็กต่างๆนี่วิ่งเข้ามาสมมติแฮชแท็ก ลุงพลป้าแตนเนาะมันก็จะเข้าแต่ช่องที่ใหญ่นะช่องเล็กๆใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มีวิธีที่ผมคิดว่ามันไม่ถูกนะแต่วันนี้นี่คือเรามาพูดกันว่าเราจะไปนะเดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงสลับกันไปเนาะจะรวดเดียวเหมือนกับนั้นก็ไม่ได้เนาะ ท่านทนายสองท่านเปิดยังคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเนี่ยจะไปกดให้แล้วเนี่ย
เปิด
ท่านทนายสองท่านเปิดยังคะจะกดติดตามให้
เปิดช่อง
เปิดช่องแล้วนะชื่อว่าอะไรนะ
ทนายนง
อ๋อช่องทนายนงนะครับลองพิมพ์เข้าไปทนายนงนะ
ครับ
นี่ไงนี่คุณปรพัฒน์บอกว่าติดตามช่องทนายนงนะเดี๋ยวก็แป๊บเดียวครับผมว่าคนติดตามน่าจะครบแต่เรื่อง 4,000 ชั่วโมงก็จะพยายามมาไลฟ์ด้วยกันแบบนี้แหละสักอาทิตย์หนึ่ง
น้องสูเข้ายังให้น้องสูวางลิงก์ก็ได้เนาะ
อ๋อน้องสู่เหรอเขาเจอหรือยังตัวน้องสู่เจอช่องหรือยัง
น้องสูน่าจะเจอเพราะว่าน้องสูนี่เก่งอยู่
ชุติการ ขอชื่อช่องทนายเม้นเข้าในช่องทนายค่ะเดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้
ขอบคุณนะคะ
เอาช่องเรานี่เม้นเข้ามาในนี้ทำเป็นไหมทำไม่เป็นแล้วน้องการน้องชุติการ
ผมกลัวเพราะว่าไลฟ์สดอยู่กลัวมันหลุด
ก็หลุดเนาะ ก็ยังไงล่ะก็ลองไปค้นหาสักคนได้ไหม หรือตอนหลังก็ได้ครับตอนคลิปแห้งก็ได้เนาะเพราะว่าชื่อช่องทนายนง
รอบหลัง ครับ
เพราะเพิ่งทำเมื่อวานนี้เนาะ
ห้ามมีทนายอุทัย
อันตัวนี้นี่ทำไมผมถึงทำว่าทำให้น้องๆเขาทำช่องขึ้นมาหนึ่งก็จะได้มีตัวตนไม่ใช่ว่าฝากคำปรึกษามาที่ผมแล้วต้องไปพูดกับเขาบ้านห่างกันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ500 เมตรเนาะประมาณ500 เมตรผมไม่ค่อยขึ้นไปหรอก
ก็สำนักงานอุทัยแหละเนาะ
ก็ ตัวบ้านเขาก็คือสำนักงานพวกเรานั่นเองคือสำนักงานผมด้วยเวลาไปทำงานก็จะไปทำงานที่นั่นนะแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่ทำงานแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ไปนะ ส่วนตัวพวกเขาที่จะเข้ามาดูนี่คือตอนนี้ผมความรู้สึกผมนะว่าชาวบ้านกกอกนี่เดี๋ยวนี้ร้อนเหมือนคุณนาทีพูดเนาะ
ครับ
เหมือนกับจะมีการฟ้องร้องอยู่ตลอดเวลาแล้วก็
อย่าไปช่วยเนาะ
ยูทูบเบอร์ต่างๆนี่ก็เหมือนกับจะโดนหากระสุนช่วงนี้ก็คือมีการฟ้องกันหมดนี่แหละขนาดผมยังจะฟ้องเขาเลยเขาก็อยากฟ้องผมเหมือนกันแหละเนาะหรือยูทูบเบอร์อื่นเนี่ยก็เลยว่าเอาทีมทนายไป ไปแนะนำตัวก่อนดีไหมประมาณนี้นะขอชื่อทนายเม้นเข้าในช่องทนายด้วยค่ะเดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้ชื่อช่องนะ
นะ เดี๋ยวผมจะเม้นเข้าไปนะ
ขอลองเม้นที่
เดี๋ยวผมจะใช้กล้อง ตัวนี้เม้นเข้าไป
อ๋อครับ
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเม้นเข้าไป โอเค
ขอบคุณคุณอลิสาพาเพลินนะครับที่ซื้อสติกเกอร์ให้ขอบคุณมากครับโอ้ยพาเพลินนี่อยู่สหรัฐเลยนี่อยู่สหรัฐขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม
What?
ตอนนี้อ่านไม่ทันเท่าไหร่นะต้องอ่านช่อง หลังบ้านทนายนะเพราะว่าแอดนัท โอ้นี่ไงเขาบอกว่านี่พิมพ์ชื่อ ทนายนงก็ขึ้นเลยค่ะนี่น้องฝ้าย น้องฝ้ายนี่เข้าไปแล้วใครคือหนึ่งหญิงหนึ่งชายนั่งอยู่ข้างหลังท่านทนายอ๋อแสดงว่าเข้ามาใหม่เนาะคุณยุรีคือเราเอาทนายมาแนะนำนะครับว่าทนายที่จะไปวันที่29 30นี่ ก็คือทนายจากอุบลจะไป3คนนะครับก็คือหนึ่งทนายนงนะครับซึ่งเป็นช่องทนายนงนั่นเองนะ
เป็นน้องสาวทนายใช่ไหม
เป็นน้องสาวนะคนนี้เป็นน้องเขยนะ ยังไม่แก่ครับเท่าผมเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> อายุเท่ากันนี่น้องเขยนะนี่คนเข้ามาใหม่ก็ถามไงว่า
ถ้าเข้าไปแล้วครับท่านทนาย
ใช่ท่านทนาย อัศวินไหมไม่ใช่ครับตัวนี้คือทนาย
ทนายถนอมศรี
ถนอมศรีนะคือทนายนงทนายนบนี่ก็คือ
ทนายรัฐพล
รัฐพล ประทุมบาลนะครับ
เนติบัณฑิตไทยเนาะไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องไปอ้าเขาขนาดนั้นเดี๋ยว
กินแค่นี้แหละจ้าสวัสดีค่ะ
อ้าวเดี๋ยว
จะว่าเราอ้า
FC ทั้งหลาย
จะกลัวไงเดี๋ยวทนายเมื่อบอกอยู่ทนาย
รักลุงพลอยู่ค่ะ